ดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาการทำโพสต์ไทม์ไลน์ของ ไลน์ OA กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจิ้มเข้าไปที่ ไลน์ OA นะคะ เราจะเห็นหน้าหลักของเรานะคะ สังเกตดูข้างล่างนะคะ จะมีรูปนาฬิกา รูปแชทนะคะ ข้างล่างสี สีเทา สีดำนะคะ พื้นข้างล่างนะคะ ให้เราจิ้มเข้าไปนะคะ เราจะเห็น ทางขวามือใช่ไหมคะคำว่าสร้างใหม่นะคะ ให้เราจิ้มเข้าไปได้เลยค่ะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ ให้เราจิ้มคำว่าไม่มีกำไม่กำหนดข้อความเท่านั้นนะคะ ให้เราจิ้มเข้าไปเลยค่ะ บางท่านก็อาจจะมีคลิปหรือวิดีโอ หรือจะโพสต์คูปองก็ได้นะคะ แต่ว่าบีจะโพสต์รูปค่ะ เราจิ้มเข้าไปคำว่ารูปนะคะ จิ้มเลยเลยค่ะ เรามีรูปไหมคะ อ่า รูปเราก็เตรียมไว้แล้วนะคะว่าเราจะโพสต์อะไร นี่มาแล้วรูปนะคะ หลังจากนั้นข้อความคอนเทนต์นะคะ เราก็จิ้มลงไปเลยนะคะ เราอาจจะตั้งไว้หรือไปคัดลอกมาที่มือเราแล้วนะคะ เราจิ้มลงไปเลยนี่ นี่ของบีก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่มตำแหน่งที่ตั้ง ถ้าถ้าใครอยากจะเพิ่มก็เพิ่มได้นะคะ แต่ว่าบีจะขอผ่านไปนะคะ ต่อไปเลยค่ะ อ่า ต่อไปโพสต์ทันทีค่ะ หรือเราอยากจะตั้งเวลาโพสต์นะคะ ก็สามารถตั้งได้นะ แต่ว่าบีจะโพสต์ทันทีนะคะ ก็โพสต์ไปเลยนี่ โพสต์ไปเลยค่ะ นี่ เรียบร้อยเลยค่ะ การทำการ การโพสต์ที่หน้าไทม์ไลน์ของเรานะคะ แค่นี้ง่ายๆนะคะ นี่ สวยงามไหมคะนี่ หลังจากนั้นเราก็ค่อยไปดูนะคะ ไปดูในไทม์ไลน์ของเราก็คือ ไลน์ AO ของเราเนี่ยนะคะ กลับไปดูส่งไปให้เพื่อนแล้วเราก็เปิดดูเลยค่ะนะคะ แค่นี้ง่ายๆนะคะ การโพสต์ไทม์ไลน์ของเรานะคะ วันนี้ก็ฝากไว้นะคะ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ หลังจากที่เราโพสต์เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูตรงตรงไลน์ของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะบีก็จะเก็บของสมาชิกไว้ในนี้นะคะ ในกลุ่มของตัวเองนะคะ สร้างไว้นะคะเผื่อเก็บข้อมูลนะคะ เราจิ้มลงไปเลยค่ะ จิ้มเสร็จนะคะ มันจะเห็นจำนวนเพื่อนนะคะ ตอนนี้มีเพื่อนอยู่ ห้าสิบสาม ท่านนะคะ หลังจากนั้นจะเห็นคำว่าแชทนะคะ จะเห็นคำว่าโพสต์ เราจะตรวจสอบตรงที่ว่าเราโพสต์เมื่อกี้เนี่ยให้เราจิ้มโพสต์นะคะ นี่ โพสต์นะคะ ขึ้นเลื่อนขึ้นไปค่ะ แล้วเราก็กดดู นี่ค่ะ คอนเทนต์ที่บีได้โพสต์ไปเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วเราก็จะเห็นสติกเกอร์นะคะ เราจะกดไลค์ให้ตัวเองก็ได้นะคะ หรือจะคอมเมนต์ข้างล่างได้ และก็จะเห็นตัวแชร์นะคะ ตัว วี นะคะ เราจิ้มลงไปเลยค่ะ อ่าเขาก็จะบอกว่าให้เราแชร์ไปในกลุ่มหรือเพื่อนนะคะ ก็แล้วแต่เรา แต่ว่าบีจะลองแชร์ไปที่ห้องสร้างเพจนะคะ นี่หลัง อ่า เราจะโพสต์กี่กี่กลุ่มเต็มที่ได้สิบ สิบกลุ่มนะคะ แต่ว่าบีจะเลือกแค่กลุ่มสร้างเพจไปก่อนนะคะ ลองแชร์ดูค่ะ แชร์ นี่มาแล้วค่ะ แชร์ตรงนี้นะคะ แชร์เสร็จแล้ว และคนในกลุ่มนะคะ ก็จะเห็น เห็นโพสต์ของเราที่แชร์เข้ามาในกลุ่มนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะอาจจะกดไลค์ให้เรานะคะ นี่อาจจะมีคนกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะ แค่นี้นะคะ การโพสต์แล้วก็การโปรโมทในไทม์ไลน์ของเรานะคะ ง่ายๆนะคะ แค่นี้นะคะ วันนี้ก็แบ่งปัน ไลน์ AO หรือ ไลน์ OA ของเรานะคะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ